สวัสดีครับเพื่อนๆนักสะสมคนรุ่นใหม่ คนชอบเหรียญทุกคนทุกท่าน พบกันอีกเช่นเคยกับช่องสมาคม ชาแนล คลิปนี้ก็มีเหรียญที่มีช่องช่องหนึ่งประกาศรับซื้อนะครับเป็นเหรียญรุ่นใหม่ พระเศียรใหญ่ของรัชกาลที่เก้าที่มีความแปลกผิดปกติ และมีช่องหนึ่งประกาศรับซื้อ ก็เลยมาให้ข้อมูลเพื่อนๆนักสะสมคนรุ่นใหม่คนชอบเหรียญให้ได้รับชมกัน แต่ก่อนที่จะไปรับชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งกดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับทางช่อง ให้ทางช่องมีกำลังใจทำคลิปให้เพื่อนๆได้ติดตามรับชมตลอดไป ก็มาพบกับข้อมูลเหรียญ เหรียญนี้เป็นเหรียญของรัชกาลที่เก้า พระเศียรใหญ่ ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ความผิดปกติของเหรียญนี้ ก็ให้สังเกตดูที่ตรงใต้แม่น้ำเจ้าพระยา ใต้แม่น้ำเจ้าพระยาจะมี จะมีคลื่นน้ำอยู่ที่ อยู่ที่สีเงินนะครับ จะเป็นคลื่นน้ำอยู่ที่สีเงิน ส่องให้ดูนะครับ ก็มีช่องช่องหนึ่งนะครับ ประกาศรับซื้อเหรียญปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ที่มีคลื่นน้ำที่ปรากฏอยู่ในขอบใต้แม่น้ำเจ้าพระยา อยู่ในขอบสีเงินนะครับ ชัดเจนนะครับ เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ มีช่องช่องหนึ่งรับซื้อนะครับ ผมก็ได้ติดตาม ได้ติดตามคลิปคลิปหนึ่ง ทางช่อง YouTube พบเจอก็เลยนำมาให้ข้อมูลเพื่อนๆ ได้ติดตามรับชมกันนะครับ เพื่อนๆพบเจอก็ขอแนะนำให้เก็บ อนาคตต่อไปก็อาจจะมีราคา ครับสำหรับคลิปนี้ ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ